อ้าวสวัสดีครับทุกคนนะวันนี้มาแนะนำพระใหม่นะฮะเพิ่งปลุกเสกเมื่อวานนี้นะครับ กับรุ่นรวยชนะภัยร้อยปีนะฮะ เป็นท้าวเวสนะครับคู่กับหลวงพ่อพัฒน์นะฮะ ท้าวเวสนี่ดลบันดาลทรัพย์นะครับแล้วก็ปกปัก ภัยนะครับจากภูตผีปีศาจและพยานอันตรายต่างๆนะ เป็นเจ้าคุมทรัพย์ด้วยนะฮะ อ้าว ผมมาลองเปิดให้ดูวันนี้สักสองเหรียญ นะครับ หนากล่องหนานะครับ ที่เลือกเหรียญนี้มาเพราะว่า จัดสร้างมีจำนวนที่น่าสนใจครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า หลังนะเหรียญไม่หายแน่นอนที่สำคัญคือ อืม เหรียญสวยนะฮะออกแบบดีมากท้าวเวสมีสองรูปแบบนะครับมีประทับนั่งและประทับยืน นะ ปั๊บ ดูซิว่าจะได้อะไรโอ้โห นะฮะ กล่องสีม่วงนะครับกล่องสีม่วง น่าเป็นแบล็คโรเดียมหรือเปล่านะสีเทาๆนะลงยาดำ ดำเทานะครับ นะรายการที่สิบห้านะครับ ชัดๆกันหน่อย อืม นี่หลังนะครับ ข้างบนเป็นพระพุทธนะครับแล้วก็ท้าวเวส นี่ ขอบแดงนะครับบัวขอบขอบเป็นแดง ตามบริเวณบัวก็จะมียันนะฮะ แล้วก็ หลวงพ่อพัดคมชัดนะครับ นะมียันที่หน้าอกร้อยปีนะฮะ ด้านล่างสลักคำว่าพอนะพอพัดข้างบนเป็น อ่า อ่าหลวงพ่อเดิมนะครับโอเคจบไปหนึ่งเหรียญสวยๆวางไว้ก่อน เดี๋ยวเปิดให้โชว์อีกรุ่นหนึ่งนะครับ มาต่อกันรุ่นที่สองแบบเร็วๆอึ๊บ นะ จะได้เห็นกันว่าพระ ลงยาเยอะนะแล้วเป็นงานซาตินภาพเลยคมชัดนะครับ นะซูมซูมเลย โอ้โหอันนี้ สองเค ป่ะ มาแบบดำๆ ด้านหน้าเป็นพ่นทรายครับด้านสีดำ ดำทองตัดกันดี สองเค นี่ประทับนั่งนะฮะ เลขเดี๋ยวดูกันทีหลังวันนี้ให้ดูแบบก่อนฮะ ยังไงใครสนใจก็ติดตามได้ที่ร้านค้านะครับ โฟร์ พี เอ็น เอส นะพระเครื่องลพบุรีนะครับ ตามช่องทาง ออนไลน์แล้วก็ Lazada